Mitsubishi Xpander ทำตลาดครั้งแรกในไทยประมาณปี สองพันสิบแปด และคราวนี้ก็ได้มีการอัปเกรดขุมพลังใหม่แบบจริงๆจังๆ พร้อมกับการปรับอุปกรณ์อีกเล็กน้อย มาดูกันว่าเขาปรับอะไรกันบ้างงวดนี้ ประเดิมด้วยจุดต่างสำคัญอย่างขุมพลังกันก่อน แน่นอนว่า Mitsubishi ที่ผ่านมานั้นจะเปิดตัวทางเครื่องสันดาป เครื่องยนต์ Plug-in Hybrid ที่คุ้นเคยกันดีใน Outlander รวมถึงเครื่องยนต์พลังงานไฟฟ้าใน Mitsubishi อี เค Cross และ i-MiEV แต่คราวนี้เครื่องยนต์ไฮบริดนั้นดูเหมือนว่าอาจจะยังไม่เปิดตัว ซึ่งเครื่องยนต์นั้นก็จะมาพร้อมกับเบนซิน หนึ่งจุดหก ลิตร ไมเวกเหมือนกันกับ Mitsubishi Lancer อี เอ็กซ์ สเปคฟิลิปปินส์ แต่จะมีการปรับลดกำลังเหลือ เก้าสิบห้า แรงม้า ในบิด หนึ่งร้อยสามสิบสี่ นิวตันเมตร สาเหตุที่ปรับลดนั้นเพราะว่าคราวนี้ก็จะมาเป็นแบบไฮบริดกันเรียบร้อยแล้ว โดยจะมีมอเตอร์ไฟฟ้ากำลัง หนึ่งร้อยสิบหก แรงม้า แรงบิด สองร้อยยี่สิบห้า นิวตันเมตร ซึ่งแน่นอนว่ากำลังรวมนั้น ณ เวลาที่ทำคลิปยังไม่ประกาศออกมา เอาเป็นว่าถ้ามีรายละเอียดเรื่องแรงม้ารวมเดี๋ยวจะใส่ให้ที่หลังนะครับ ถ้าไม่มีแสดงว่าอาจจะยังไม่ประกาศออกมาณเวลาที่เปิดตัว ต้องกระซิบก่อนว่าไฮบริดนั้นจะมาแบบเดียวกับ Toyota ก็คือจะมีทั้งซีรีส์ไฮบริดและ Parallel Hybrid นั่นเองสำหรับเกียร์อัตโนมัติคราวนี้ก็จะมาเป็นแบบ อี ซี วี ที เหมือนกับไฮบริดทั่วๆไปก็จริง แต่รูปแบบของเกียร์นั้นจะมาเป็นแบบไฟฟ้าเลย อารมณ์ประมาณว่าแบบเดียวกับ Toyota Prius เพียงแต่ตัวชิปเกียร์นั้นก็จะมีการเปลี่ยนดีไซน์ให้ดูดีขึ้นนั่นเอง เอาเป็นว่านะครับ ใครที่เคยอยากแบบจอดแปะนั้นอาจจะต้องใช้วิธีการพิสดารสักนิดนึงนะ เพราะว่าเกียร์ไฟฟ้านั้นส่วนมากก็จะไม่ได้ออกแบบในส่วนนี้ แต่ในภายหลังนั้นอาจจะมีการทำ trick อะไรต่างๆให้สามารถใช้งานได้นั่นเอง และแน่นอนว่ารุ่นไหนที่เป็นไฮบริดนั้นต้องมาพร้อมกับแบตเตอรี่ที่มีน้ำหนักค่อนข้างมาก ดังนั้นจึงมีการปรับปรุงช่วงล่างให้รองรับในส่วนนี้ และผลพลอยได้ก็คืออาจจะมีขับหนึบขึ้นกว่ารุ่นเดิมก็เป็นได้ และแน่นอนว่าในเมื่อเบรกมือไฟฟ้าเขาใส่ให้เรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดไม่ใส่ดิสเบรกหลังนั้น มันก็ไกลอยู่จริงมะ ดังนั้นนะครับ มิตซูบิชิจึงได้ติดตั้งดิสเบรกหลังในรุ่นไฮบริดมา เรียกได้เลยว่าเป็นออปชั่นที่คุณขอมาที่แท้ทรู และด้วยเหตุนี้ใน Xpander ตัวธรรมดาจึงมีการติดตั้งระบบควบคุมขณะเข้าโค้ง เอ วาย ซี มาเพิ่มเติม ซึ่งแน่นอนว่าจะเป็นการกระจายแรงบิดให้สามารถเลี้ยวในแต่ละล้อได้ดียิ่งขึ้น แต่อย่างไรก็ตาม การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ไม่ได้อยู่ที่ขุมพลังเพียงอย่างเดียว จะมีอะไรนั้นไปชมกันต่อครับ แน่นอนว่าเป็นไฮบริดครั้งแรกของค่ายสามเพชรอย่าง Mitsubishi จึงต้องมีการประกาศศักดาถึง หก จุดด้วยกัน เริ่มจากคำว่าไฮบริดหรือ HEV นั้นจะอยู่ที่กระจังหน้า ประตูหน้า และประตูท้ายรถ ยังไม่พอครับ ยังมีตรง accent สีน้ำเงินบริเวณใต้กันชนหน้า สเกิร์ตข้าง และกันชนหลังอีกเล็กน้อย บอกเลยนะครับว่าเป็นการประกาศศักดาที่สมศักดิ์ศรีไฮบริดจริงๆ แต่ไม่รู้จะเอาออกเมื่อไหร่นั้น ต้องรอดูกันต่อไปแบบ Toyota เพราะว่ากว่า Toyota นั้นจะถอดพวก accent ออกนั้นก็ใช้เวลากันเกือบ สิบ ปีเลยทีเดียว สำหรับล้ออัลลอยนั้นแม้ว่าดีไซน์ยังคงเหมือนเดิมทั้งตัวปกติและตัว Cross แต่ก็จะมีการแต้มสีน้ำเงินเพื่อบอกว่ามันมีจุดต่างแล้วนะนั่นแหละครับก็คือความโดดเด่นที่หลายคนนั้นอาจจะยังไม่รู้ ส่วนภายในนั้นเรียกได้ว่าการเปลี่ยนแปลงมีค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นตัวมาตรวัดนั้นจะมาพร้อมกับจอแสดงผลขนาด แปด นิ้ว ที่จะมีกราฟิกที่ดูตื่นตามากขึ้น และต้องขอบคุณ Mitsubishi X-Force ด้วยที่เอาออปชันพวกนี้มาจ่ายให้ Xpander เนื่องจากว่าชิ้นส่วนหลายอย่างนั้นจะสามารถใช้ร่วมกันได้ค่อนข้างเยอะ เช่นเดียวกับรูปทรงพวงมาลัยที่จะมีการปรับดีไซน์ปุ่มใหม่ให้น่าใช้งานมากกว่าเดิม ซึ่งก็ไปเอามาจาก xForce แต่ยังไม่พอครับ ตัวพวงมาลัยเองนั้นจะมีการปรับจูนให้ขับขี่นิ่มนวลและดูราบรื่นยิ่งขึ้น เรียกได้ว่าเปลี่ยนกันทั้งเซตแบบนี้ ลูกค้าเก่าอาจจะมีเคืองก็เป็นได้ อีกจุดหนึ่งที่อยากให้สังเกตก็คือปุ่ม Start นั้นจะเปลี่ยนเป็นปุ่ม Power เหมือนกับฝั่ง Toyota เรียบร้อยแล้ว แต่งวดนี้ก็จะมาเป็นแบบสีดำเหมือนกับยุคแรกๆเลย แต่อย่างไรก็ตามถ้าเกิดอยากเปลี่ยนเป็นสีฟ้านั้นต้องรอดูกันก่อนว่า Mitsubishi จะใจปล้ำให้หรือเปล่า ส่วนโหมดการขับขี่นั้น Mitsubishi ใจดีครับ จัดมาให้ถึง เจ็ด รูปแบบ แต่อย่าเพิ่งดีใจไป ไม่ใช่ Eco Normal Sport เหมือนกับรถรุ่นอื่นๆ แต่จะมาพร้อมกับระบบ Normal เหมือนกัน แต่ก็จะมี Wet สำหรับขับขี่บนทางลื่น Gravel สำหรับการขับขี่บนถนนลูกรัง Tarmac อารมณ์ประมาณเหมือน Sport Mode แต่ว่าการขับขี่นั้นจะเน้นพื้นถนนที่เป็นยางมะตอยเป็นหลัก ส่วน Mud นั้นก็จะมาเป็นแบบโคลน เรียกได้ว่าแม้รถรุ่นนี้จะไม่มีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ แต่ว่าระบบควบคุมการทรงตัวนั้นจะทำงานเยี่ยงระบบขับเคลื่อนสี่ล้อกันเลย แต่ว่าอาจจะมีข้อจำกัดในบางส่วนนะ ส่วนโหมด อี วี นั้นจะมีให้เลือกสองแบบก็คือ เน้นขับขี่ไฟฟ้าก่อนก็คือว่าไม่ว่าเส้นทางจะเป็นยังไง แต่ถ้าเกิดว่าใช้โหมด อี วี ได้ก็ใช้ไปเลย กับเน้นชาร์จไฟเข้าระบบเป็นหลัก เรียกได้ว่า อี วี Mitsu นั้นจะดูแปลกกว่าชาวบ้านเขาอีกนิดนึงนะสำหรับสีตัวรถนั้นแม้ว่าจะไม่มีสีฉูดฉาดเตะตา แต่อย่างน้อยก็มีการเพิ่มสีดำในรุ่น Cross แถมมีการเปลี่ยนเฉดสีขาวมุกใหม่อีกเล็กน้อย เรียกได้เลยว่าเป็นการบริหารสีอย่างคุ้มค่ากันเลยทีเดียว แต่กลับกันถ้าเกิดใครอยากได้สี two-tone ทั้งสีขาวและสีเขียวใน Xpander Cross ต้องไปซื้อรุ่นนำเข้าเท่านั้น และที่สำคัญมันก็จะไม่ได้โลโก้ Xpander Cross เป็นฝากระโปรงเป็นของแถมด้วย แต่ถึงกระนั้นก็ยังเป็น accessory เสริมได้อยู่นะ น่าเสียดายที่ว่าระบบปรับอากาศนั้นยังคงเป็นแบบธรรมดาอยู่เหมือนกับ เอ็ม จี วี เอส ที่แม้ว่าจะเป็นไฮบริดก็ตาม กับยังไม่ติดตั้งระบบ เอ ดี เอ เอส และถุงลมนิรภัย หก ตำแหน่ง แต่อย่าเพิ่งท้อครับ เพราะว่า Mitsubishi X-Force นั้นเขามีมาให้นะ ดังนั้นถ้าเกิดอยากให้รอออปชันนี้มาใส่ใน Xpander คิวต่อไปยังมีหวังครับ อันที่จริงราคาของ Mitsubishi Xpander Hybrid นั้นจะแบ่งเป็น สอง รุ่นก็คือรุ่น จี ที นั้นจะอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นสามพัน บาท กับรุ่น Cross จะอยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่นหนึ่งพัน บาท แต่ในช่วงนี้ Mitsubishi ใจดีครับ ราคาจะเท่ากับตัวเบนซินที่นำเข้าจากอินโดเลยก็คือรุ่น จี ที จะอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาท กับรุ่น Cross จะอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นหกพัน บาท แต่ถึงกระนั้นต้องรอลุ้นกันว่าหลัง เจ็ด เมษายนซึ่งจะเป็นช่วงปลดโปรโมชั่น ก็จะมีอะไรที่จะดึงดูดลูกค้ากันบ้าง แต่ทั้งนี้ใครที่เป็นห่วงว่าแล้วรุ่นเบนซินจะยังไปต่อได้หรือเปล่า ต้องบอกกันเลยนะครับว่าเบนซินทั้ง สาม รุ่นจะได้ไปต่อไม่ว่าจะเป็นรุ่น Cross รุ่น จี ที และรุ่น จี แอล เอส ซึ่งจะมีราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่ออปชันนั้นน้อยกว่าตัวท็อปเยอะมากๆ และเป็นการการันตีว่าจะยังคงทำตลาดต่อไป จนกว่าจะมีคำสั่งว่าจะได้ไปต่อหรือไม่ได้ไปต่อในภายหลัง แต่ถึงกระนั้นต้องมารอดูกันว่าเรื่องราวต่อไปของ Mitsubishi Xpander จะเป็นอย่างไรต่อไป และ Mitsubishi XForce Spec ไทยนั้นจะเอาอะไรจาก Xpander ไปบ้าง อีกไม่กี่เดือนเราจะได้เห็นความชัดเจนกันมากขึ้นครับ ทั้งนี้ใครที่อยากติดตามคลิปต่อๆไป ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วมาคุยกันในเรื่องต่อไปครับ